สถานการณ์ในอิรักคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับความพยายามที่จะยึดครองหลายๆเมืองของอิรักโดยกลุ่มกองกำลังติดอาวุธและกลุ่ม ISIS หรือว่า ISIL อีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นความพยายามของนายกรัฐมนตรีนูรีอัลมาลิกีนะคะที่ออกโทรทัศน์และพยายามที่จะระบุว่าคนอิรักต้องสร้างความเป็นเอกภาพและไม่ควรจะยอมแพ้ในเหตุรุนแรงที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ มีรายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่ของอิรักระบุว่ากลุ่มติดอาวุธพยายามครอบครองพื้นที่โรงกลั่นน้ำมันที่เมืองเบจีได้แล้วถึง2 ใน 3 นะคะโดยเมืองนี้อยู่ห่างจากตอนเหนือของกรุงแบกแดด 210 กิโลเมตร กองทัพระบุว่าผู้ที่โจมตีโรงกลั่น
رغم أن الضربة قاسية
40 คนเสียชีวิตแต่ว่ารายงานนี้ยังไม่มีการ
ومؤلمة
ยืนยัน
ولم نكن نحسب أنها ستكون أبدا.
นี่ก็คือนายกรัฐมนตรีนูรีอัลมาลิกีออกโทรทัศน์นะคะเรียกร้องให้คนอิรักรวมตัว กันเป็นเอกภาพ
تمت عملية امتصاص زخم
เพื่อต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธ
هذه النكسة أو النكبة.
และระบุว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเป็นความถดถอยของอิรักแต่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ กองกำลังรัฐบาลอิรักกำลังต่อสู้อย่างหนักค่ะเพื่อต้านทานกลุ่ม ISIS ISIS หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะ ISIL และกลุ่มมุสลิมสายซุนนีค่ะซึ่งกลายเป็นพันธมิตรกันหลังจากกลุ่มติดอาวุธซุนนีครอบครองเมืองโมซูลไปได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว กองกำลังรัฐบาลอิรักพยายามที่จะต่อต้านกลุ่มติดอาวุธด้วยการโจมตีทางอากาศระลอกใหม่ขณะที่กลุ่มติดอาวุธที่อยู่ทางตะวันตกของประเทศที่เมืองอันบาระบุว่าได้รุดหน้าไปได้มากและยึดสถานีตำรวจไว้ได้หลายแห่ง ปฏิกิริยาจากนานาชาติที่เกิดขึ้นนายกรัฐมนตรี เดวิดคาเมรอนแห่ง
We think this is nothing to do with us, and if they want to have some sort of extreme Islamist regime in the middle of Iraq, well as trying to take territory, are also planning to attack.
อังกฤษ บอกกับรัฐสภาว่า ไอซิสกำลังเตรียมการ ก่อการร้ายโจมตีอังกฤษ
On information that we have gleaned
อินเดียยืนยันว่าคนอินเดีย 40 คน
from a variety of sources, including the international.
ถูกลักพาตัวจาก เมืองโมซูลซึ่งกลุ่มติดอาวุธยึดครองไปแล้ว รัฐมนตรีต่างประเทศซาอุดิอาระเบียซาอุดบินไฟซานเตือนว่าอิรักกำลังสุ่มเสี่ยงที่จะเข้าสู่สงครามกลางเมือง ขณะที่ตุรกีกำลังตรวจสอบรายงานที่ว่าคนงานก่อสร้างชาวตุรกี 15 คนถูกกลุ่มไอซิสลักพาตัวไป ก่อนหน้านี้คนตุรกี 80 คนถูกควบคุมตัวไปจากเมืองโมซูลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สถานการณ์ในอิรักเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากนะคะและคำอธิบายภายในเวลาสั้นๆหรือว่าจะเรียกว่าเป็นสงครามศาสนาสงครามระหว่างกลุ่มต่างชาติพันธุ์ก็คงจะไม่สามารถสรุปได้ง่ายๆนะคะในสายตาของอาจารย์สราวุธอารีผู้อำนวยการศูนย์มุสลิมศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุว่าจะต้องดูปัจจัยที่เกี่ยวข้องก็คือความพยายามที่จะเข้าไปแทรกแซงสถานการณ์ภายในอิรักโดยกลุ่มประเทศมหาอำนาจด้วยค่ะ
เป็นประเทศที่มีความขัดแย้งสูงมากนะฮะจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะปัญหาความขัดแย้งระหว่างซุนนีกับชีอะห์เท่านั้นนะฮะมีความขัดแย้ง ในหลายๆกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มศาสนานะครับชาวเคิร์ดเองก็มีปัญหากับมุสลิมซุนนีพอสมควรนะฮะมุสลิมซุนนีด้วยกันเองก็มีความขัดแย้งกันมานะมุสลิมสายชีอะห์ในอิรักเองก็เคยต่อสู้กันอย่างดุเดือดในช่วงปี 2006-2007 นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเห็นสถานการณ์ในอิรักเนี่ยนะเกิดความรุนแรงขึ้นเนี่ย มันมีความซับซ้อนกว่าที่เราเห็นกันในสื่อในข่าวปัจจุบันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยภาพใหญ่วันนี้เนี่ยก็คือภาพที่กลุ่ม ISIS เนี่ยเข้ามาลุกคืบในประเทศอิรักแล้วก็ยึดตามหัวเมืองต่างๆซึ่งเป็นการลุกคืบที่สร้างความหวาดกลัวให้กับรัฐบาล อิรักชุดปัจจุบันที่เป็นรัฐบาลสายชีอะห์นะฮะเพราะว่าเกรงว่าประเทศหรือรัฐบาลอำนาจที่ตนเองปกครองจะถูกโค่นล้มลง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงเห็นบทบาท ของหลายๆประเทศนะครับอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกา ประเทศอิหร่าน นะครับก็เป็นมิติใหม่อีกอย่างหนึ่งว่าทั้งสองประเทศนี้คุยกันเพื่อที่จะค้ำจุนรัฐบาลชีอะห์ในประเทศอิรัก
ปฏิบัติการของกลุ่มติดอาวุธในอิรักในครั้งนี้ไม่ธรรมดานะคะ โดยเฉพาะผู้ชายคนหนึ่งกำลังถูกพูดถึงอย่างมาก ว่ามีบทบาทที่ทำให้กลุ่ม ISIS หรือว่า ISIL รุกคืบได้อย่างมากในการยึดหลาย ๆ เมืองทางตอนเหนือของอิรักก็คืออัลบาคาอัลแบกดาดีนะคะ และกำลังเป็นผู้ที่ทำให้เกิดวิกฤตที่อิรักอย่างหนักหน่วงในขณะนี้ค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของอาบูบาคาอัลแบกดาดีวัย 43 ปีนะคะ เริ่มแรกก็คือเขาเกิดในครอบครัวที่ไม่ร่ำรวยเท่าไหร่นะคะ ที่เมืองซามาราทางตอนเหนือของประเทศอิรัก แต่ว่าเกิดมาในครอบครัวที่เคร่งศาสนา จากนั้นก็ได้เรียน ประวัติศาสตร์ด้านอิสลามนะคะทำให้มีความรู้สึกว่าที่จะต้องยึดมั่นในหลักศาสนา และมีความเคร่งอุดมการณ์อย่างสูง อบูบาคาอัลแบกดาดีเริ่มที่จะเป็นที่พูดถึงมากขึ้นนะคะ เพราะว่าในการต่อสู้กับกองกำลังของสหรัฐที่เข้าไปยึดครองอิรัก ตั้งแต่ปี 2003 ก็ได้เห็นแรงต้านจากกลุ่มมุสลิมสายซุนนี ซึ่งเป็นสายเดียวกับประธานาธิบดีซัดดัมฮุเซน อดีตผู้นำของอิรัก อบูบาคาอัลแบกดาดีก็เป็นหนึ่งในผู้ต่อสู้ และถูกจับในเรือนจำนะคะ ต้องอยู่ในเรือนจำในปี 2006 ช่วงนั้นเขาก็ได้สร้างผลงานและได้สร้างสายสัมพันธ์กับกลุ่มคนอื่นๆในเรือนจำและเริ่มเป็นที่พูดถึงว่าน่าจะเป็นผู้นำคนถัดไปของกลุ่มที่จะสืบสานอุดมการณ์ของกลุ่มอัลไคดาได้ แต่ช่วงหลังอัลแบกดาดีปรากฏว่าได้รับการยอมรับมากขึ้นในกลุ่มคนนักต่อสู้ที่เป็นกลุ่มคนรุ่นหนุ่มสาวนะคะเพราะว่าเห็นว่ามีความคิดในเชิงที่จะ ยึดมั่นในอุดมการณ์อย่างแข็งแกร่งและกล้าที่จะตัดสินใจแตกต่างจากแนวทางของผู้นำกลุ่มอัลกออิดะซึ่งสืบทอดอำนาจต่อจากบินลาเดนหลังจากที่บินลาเดนเสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะก็คืออัลซาวาฮิรีขณะนี้ทำให้ชื่อของอาบูบาคาอัลแบกดาดีเป็นที่พูดถึงอย่างมากในการที่จะเกณฑ์กำลังของกลุ่มติดอาวุธทั้งกลุ่มที่เข้าร่วมกับสายซุนนีและกลุ่มติดอาวุธที่เป็นชาวอาหรับจากหลายๆประเทศนะคะเข้ามาร่วมกับเขาภายใต้อุดมการณ์ของกลุ่มที่ชื่อว่า ISIS หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ ISIL นะคะ กลุ่มนี้อุดมการณ์ก็คือต้องการที่จะสถาปนารัฐอิสลามค่ะ ตัว L มาจากคำว่าเลเวนนะคะมีความหมายในเชิงภูมิศาสตร์ซึ่งก็สะท้อนถึงอุดมการณ์ของกลุ่มนี้ว่าต้องการที่จะครอบครองพื้นที่ที่เป็นเสี้ยวเนี่ยนะคะกินพื้นที่จากซีเรีย อิรัก ตุรกีมาถึงจอร์แดน และเป็นความพยายามของกลุ่ม ISIL ซึ่งขณะนี้มีนักรบเป็นกลุ่มติดอาวุธซึ่ง หัวที่เป็นหัวที่สายแข็งกร้าวนะคะพยายามที่จะยึดครองดินแดนเหล่านี้ที่ผ่านมาขณะนี้ ISIL ยึดครองซีเรียไปแล้วหลายเมืองนะคะรวมถึงที่กำลังเกิดขึ้นก็คือทางตอนเหนือของอิรัก ฉะนั้นครั้งนี้ความรุนแรงที่กำลังเกิดขึ้นในอิรักได้เห็นการลุกฮือของกลุ่มมุสลิมสายซุนนีที่กลายเป็นว่ากำลังเข้าร่วมกับกลุ่ม ISIL ไปโดยอัตโนมัติเพื่อที่จะต่อสู้กับกองกำลังของรัฐบาลซึ่งผู้นำรัฐบาลของอิรักเป็นมุสลิมสายชีอะ เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นสำหรับอิรักในรูปแบบนี้นะคะและถ้าจะต้องอธิบายชาติพันธุ์ที่กำลังเกิดขึ้น สะท้อนด้านหนึ่งของเหตุการณ์ความขัดแย้งในครั้งนี้ก็คือ มีชาติพันธุ์เคิร์ดมุสลิมสายซุนนีและมุสลิมสายชีอะค่ะโดยมุสลิมกลุ่มเคิร์ดก็ไม่ได้ มีความเป็นเอกภาพกับกลุ่มสายซุนนีนะคะแต่ก็ได้เห็นว่า เมื่อกลุ่ม ISIL และกลุ่มมุสลิมสายซุนนีจับมือกันการที่จะพยายามเข้ามายึดครองเมืองทางตอนเหนือของอิรักจึงเกิดขึ้นอย่างไม่ยากเย็นมากนักนะคะและได้เห็นการยึดครองไปแล้วหลายเมืองโดยเฉพาะที่เป็นที่ตกอกตกใจกันมากก็คือเมืองโมซูลที่เข้าไปอยู่ในการครอบครองของกลุ่มติดอาวุธและกลุ่ม ISIL อย่างรวดเร็วค่ะขณะนี้คำถามก็คืออยู่ที่กรุงแบกแดดจะถูกรุกเข้ามาและกองกำลังของรัฐบาลอิรักจะต้านไว้ได้มากขนาดไหนขณะนี้ได้เห็นภาพการโจมตีทางอากาศเพื่อตอบโต้ของกองกำลังรัฐบาลของอิรักแล้วนะคะเพื่อที่จะต่อสู้กับกลุ่ม ISIL ที่กำลังแผ่อิทธิพลและมีความแข็งแกร่งภายใต้การนำของอัลแบกดาดีอย่างชัดเจนค่ะ ภาพความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระลอกล่าสุดนี้นอกจากที่คนอิรักจะต้องพยายามเร่งสร้างเอกภาพนะคะอย่างที่นายกรัฐมนตรีมาลิกีพยายามที่จะเชิญชวนประชาชน อีกด้านหนึ่ง นานาประเทศก็จับตามองอย่างใกล้ชิดนะคะปัจจัยสำคัญจะต้องติดตามว่าสหรัฐจะมีท่าทีอย่างไรหรือไม่ จนถึงขณะนี้ประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ระบุว่าจะส่งกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไปเพียง 250 นายเพื่อที่จะดูแลคนอเมริกันในประเทศอิรักดูแลสถานทูตสหรัฐในอิรักซึ่งเป็นสถานทูต ของสหรัฐที่ใหญ่ที่สุดในโลก และก็ได้นำเรือบรรทุกเครื่องบินไปประจำการไว้ที่อ่าวเปอร์เซียแล้วนะคะซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีโดรนที่จะทิ้งระเบิดทางอากาศได้แต่ว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นค่ะเพราะฉะนั้นอนาคตของประเทศอิรักยังจะต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิด ว่ากลุ่ม ISIL และกลุ่มติดอาวุธสายซุนนีที่กำลังรุกคืบพยายามที่จะครอบครองหลายๆเมืองทางตอนเหนือของอิรักจะเดินหน้ายึดครองเมืองอื่นๆได้หรือไม่เดิมพันสำคัญนะคะด้วยความที่อิรักเป็นประเทศที่มีบ่อน้ำมันมากเป็นอันดับ2ของโลกด้วยจึงทำให้นานาประเทศก็กำลังจับตามองเช่นเดียวกันนะคะว่าจะตัดสินใจเดินหน้าเข้าไปแทรกแซงหรือไม่อย่างไรนะคะแน่นอนว่ากลุ่ม ISIL ไม่ธรรมดาตรงที่ได้รับแรงสนับสนุนทางการเงินจากหลายๆประเทศในโลกอาหรับซึ่งยังไม่เป็นที่เปิดเผยด้วยเช่นกันนะคะ